สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รับพระราชทานแผ่นธรรมนาวาวัง มอบให้กับวัดสถานศึกษาและประชาชนค่ะ วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ที่ห้องประชุมเกาะหลักชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดประจวบ นายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบ เป็นประธานพิธีรับพระราชทานแผ่นธรรมนาวาวัง เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ร่วมในพิธี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มอบแผ่นธรรมนาวาวัง ให้กับนายอำเภอทั้ง 8 อำเภอ นำไปให้แก่วัดสถานศึกษาและประชาชนต่อไป นายสมคิดจันทามฤกกล่าวว่า นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานแผ่นธรรมนาวาวัง ให้แก่วัดสถานศึกษา เรือนจำ สถานพินิจและประชาชนในทุกจังหวัดทั่วประเทศ จังหวัดละ 200,000 แผ่น ซึ่งแผ่นธรรมนาวาวังนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์พร้อมคติธรรมธรรมนาวาวัง ซึ่งประกอบด้วยหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ แบบวิธีระลึกคุณพระรัตนตรัยและหลักอริยสัจสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกาศพระองค์เป็นพุทธศาสนูปถัมภกในที่ชุมนุมสงฆ์ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง เนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 โดยมีพระราชดำรัสความว่า ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ แต่เดิมมาข้าพเจ้าได้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสและนึกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะด้วยวิธีนั้นๆอยู่แล้ว ฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าได้เถลิงถวัลย์ราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้ว จึงขอมอบตัวแด่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้า จะได้รับการจัดการให้ความคุ้มครองและรักษาพระพุทธศาสนาโดยชอบธรรมตลอดไป ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงจำไว้ด้วยว่า ข้าพเจ้าเป็นพุทธศาสนูปถัมภกเถิด ซึ่งพระองค์ทรงมีพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งแห่งองค์พระบรมศาสดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระราชฐานะพุทธมามกะและองค์อัครศาสนูปถัมภก ได้ทรงบำเพ็ญเพียรพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เพื่อทำนุบำรุงเจือจุนให้พระพุทธศาสนา อันมีพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์เป็นพระศาสดา ได้ธำรงอยู่ให้พุทธบริษัททั้งหลายได้รับประโยชน์โดยการศึกษาปริยัติ น้อมนำพระธรรมคำสอนลงมือทำปฏิบัติ เพื่อเข้าถึงปฏิเวธซึ่งสาระแก่นแท้ของพระศาสนา คือความสิ้นทุกข์ จึงได้ทรงเล็งเห็นความสำคัญในการพระราชทานเผยแพร่หลักธรรมอันทรงคุณค่า ที่พุทธศาสนิกชนตลอดจนประชาชนพลเมืองชาติทุกหมู่เหล่า ให้ได้ศึกษาหลักการวิธีปฏิบัติ อันได้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน เพื่อเข้าถึงความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ชื่อว่าพุทธะ คือสัจธรรมที่เป็นความรู้อย่างผู้รู้แจ้งด้วยปัญญา ผ่านหลักสัจธรรมความเป็นจริงตามธรรมชาติ ที่พระพุทธองค์นำมาบอกสอนที่ชื่อว่าธรรมะ ด้วยการเป็นผู้น้อมนำประพฤติปฏิบัติจนสามารถรู้ตาม เห็นตามที่ชื่อว่าสังฆะ อันพุทธธรรมสังฆะนี้เป็นสรณะที่พึงยึดเป็นพลังทางใจ พลังทางสติปัญญาอย่างแท้จริง ตามแนวทางการปฏิบัติธรรมนาวาของพระจารุวัณโณภิกขุ พระอาจารย์ต้น จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเป็นธรรมทาน เพื่อประโยชน์สุข อันพึงจะได้รับจากพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ผ่านหลักการปฏิบัติอย่างถูกต้องตรงตามพุทธบัญญัติ แก่พุทธบริษัทและประชาชนทุกหมู่เหล่า ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา มาตาปิตุบูชา อาจาริยบูชา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ ประจวบคีรีขันธ์หัวหินเงียบเหงาบรรยากาศการรับสมัครสววันแรกค่ะ วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ผู้สื่อข่าวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รายงานสภาพบรรยากาศการเปิดรับสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภา สว ประจำจุดรับสมัครเขตอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งตั้งจุดเปิดรับสมัครที่บริเวณอาคารหอประชุมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ซึ่งบรรยากาศการเปิดรับสมัครวันแรกตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเที่ยงวันไม่ค่อยคึกคัก มีผู้สนใจจากกลุ่มวิชาชีพต่างๆทยอยเดินทางมาลงสมัครอย่างประปราย รวมแล้วประมาณ 5 ราย โดยมีว่าที่ผู้สมัครบางคนเอกสารไม่ครบ ต้องเดินทางกลับไปเตรียมเอกสารแล้วนำมายื่นสมัครใหม่ โดยมีเจ้าหน้าที่ของอำเภอและปลัดอำเภอฝ่ายต่างๆมาร่วมให้บริการ โดยมีการจัดสถานที่ตั้งป้ายประชาสัมพันธ์กฎระเบียบ และสาระน่ารู้ด้านข้อกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกสว พร้อมกั้นเชือกแนวรั้วของกกต.เพื่อไม่ให้บุคคลนอกซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในเขตพื้นที่บริเวณจุดยื่นเอกสารการรับสมัคร โดยผู้ที่ติดตามจะสามารถนั่งรอที่เก้าอี้ตามจุดที่ทางอำเภอกำหนดไว้ โดยส่วนใหญ่ผู้ที่มายื่นเอกสารลงสมัครจะไม่มีผู้ติดตามมาด้วย ขณะเดียวกันนายศักดิ์ชัยเลิศกิติวัฒนกุล ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เดินทางมาตรวจดูความเรียบร้อย ณ บริเวณจุดเปิดรับสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาสว.
ว่าเป็นไปตามระเบียบที่ทางกกต.กำหนดไว้หรือไม่ โดยคาดว่าในวันพรุ่งนี้อาจจะมีผู้สนใจเดินทางมาลงสมัครมากกว่าเดิม ขณะที่ทางด้านหอประชุมที่ว่าการอำเภอหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บรรยากาศวันแรกไม่คึกคักเช่นเดียวกัน เนื่องจากการรับสมัครเลือกสมาชิกสว มีข้อกฎหมายและคุณสมบัติการรับสมัครที่ค่อนข้างเข้มงวด บางรายมาสมัครแต่คุณสมบัติไม่ครบ ก็ไม่สามารถสมัครได้ ซึ่งการรับสมัครรับเลือกสมาชิกสวในวันนี้ มีนายประจวบบุญสิริผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พันตำรวจเอกอรุณเจิมสุวรรณผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำก่อนการสมัคร นายประจวบบุญสิริผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า บรรยากาศวันแรกมีความเงียบเหงา คาดว่าผู้สมัครคงจะไปเตรียมตัวกัน เราเปิดรับสมัคร 5 วันตั้งแต่ 20 จนถึง 24 พฤษภาคม คิดว่าคนอาจจะมาสมัครกันเยอะช่วงวันท้ายๆ ประมาณวันที่ 23 ถึงวันที่ 24 พฤษภาคม สำหรับผู้ที่จะลงสมัครต้องเตรียมตัวให้พร้อม ตรวจสอบคุณสมบัติ คุณลักษณะของตัวเองให้ถูกต้องครบถ้วน เพราะว่ามีข้อห้ามเยอะมีทั้งหมด 25 ข้อ ต้องผ่านให้หมดทั้ง 25 ข้อ ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่าไม่ผ่านคุณสมบัติ เราต้องตรวจสอบไปก่อน เพราะบางคนอาจจะขาดคุณสมบัติ เช่นไม่ได้ไปลงเลือกตั้งสสครั้งที่แล้ว บางคนก็ไม่รู้เขาต้องไปเคลียร์ตัวเองก่อน นี่คือข้อที่น่าห่วงและน่ากังวล เพราะถ้าเขาจะมาลงและขาดคุณสมบัติข้อนี้จะมีโทษหนัก และถ้ารู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์แล้วยังจะมาสมัครอีกก็จะโดนโทษตามกฎหมายเช่นกัน การเลือกสวครั้งนี้มีรูปแบบใหม่มีรายละเอียดใหม่ๆ ทั้งตัวผู้สมัครและคนเลือกเราก็เป็นห่วงมาก เพราะมันใหม่ทั้งหมดเลยทุกอย่าง ทั้งผู้สมัครทั้งเจ้าหน้าที่ที่รับสมัครก็เป็นห่วงเหมือนกัน แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามระบบ เราจะมีคู่มือมีคำแนะนำมีการอบรม เราพร้อมทำไปตามระบบ ถ้าเจ้าหน้าที่ที่ทำไปตามระบบระเบียบตามระบบที่เขาศึกษา และเข้าใจมันก็จะราบรื่น แต่ปัญหาก็คือตัวผู้สมัครเองต้องทำการศึกษาให้ดีก่อนมาสมัคร นายประจวบกล่าว หนุ่มตามง้อเมียแต่ถูกเพื่อนเมียรุมทำร้ายค่ะ เมื่อช่วงค่ำวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกหญิงพัชราวรรณ ฤทธิ์ชัย รองสารวัตรสอบสวนร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกรุมทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัส เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลชะอำ จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนายสุรินทร์โพสิริอายุ 40 ปี อยู่บ้านเลขที่ 1081/4 หมู่ 18 ถนนบ้านพุหวาย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เดินทางมาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลชะอำ ในสภาพถูกของมีคมตีและแทงเข้าที่บริเวณศีรษะใบหน้าแผ่นหลังรวม 8 แผล ได้รับบาดเจ็บ โดยเหตุเกิดบริเวณริมถนนเลียบชายหาดบ่อแขม หน้าคอนโดชื่อดังเมืองชะอำ จึงเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมชุดสืบสวน อดีตกำนันตำบลสามพระยาและผู้ใหญ่บ้านร่วมตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณถนนเลียบชายหาดบ่อแขม พบกองเลือดจำนวนมากกระจายอยู่บนพื้นถนนและพื้นปูนฟุตบาทริมชายหาด ใกล้กันพบขวดเบียร์ที่แตกเป็นปากฉลาม ถูกนำมาทิ้งภายในถังขยะ และขวดเบียร์ที่อยู่ในที่เกิดเหตุจำนวน1ขวด เจ้าหน้าที่จึงถ่ายรูปและเก็บไว้เป็นหลักฐาน นายสุรินทร์ผู้บาดเจ็บเล่าว่า ก่อนเกิดเหตุตนและภรรยาอยู่กินกันมานานมีลูกชายวัย7ขวบ1คน และเกิดมีปากเสียงกันภรรยาขอเลิกกับตนมาได้ประมาณ 20 วัน ตนพยายามไปง้อขอคืนดีให้กลับบ้าน เนื่องจากสงสารลูกชาย ก่อนเกิดเหตุตนเดินทางไปตามภรรยาที่ทำงานที่โรงแรมวีรันดาใกล้กับจุดเกิดเหตุ เนื่องจากภรรยาเลิกงานแล้วไม่ยอมกลับบ้าน จากนั้นพบภรรยานั่งอยู่กับเพื่อนที่ทำงานเป็นผู้หญิง10คน ผู้ชาย3คนกำลังนั่งคุยดื่มสุราริมชายหาด ตนจึงลงจากรถไปบอกให้ภรรยากลับบ้านสงสารลูกก่อนยื้อแย่งกัน จนตนและภรรยาล้มลงกับพื้น จากนั้นเพื่อนภรรยาที่ทำงานเป็นช่างซ่อมของโรงแรมชื่อนายโป้ ได้เดินเข้าใช้ขวดเบียร์ฟาดมาที่ตนและแทงเข้าศีรษะและใบหน้าตนจำนวนหลายครั้ง จนตนได้รับบาดเจ็บมีแผลหลายจุด ตนได้พูดกับภรรยาและเพื่อนๆภรรยาว่าตนถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บ ไม่คิดจะช่วยพาส่งโรงพยาบาลหรือไง แต่ไร้เสียงตอบกลับ จากนั้นนายโป้พูดว่าจะเอาตนให้ตายเก่งแต่กับผู้หญิง ตนพยายามต่อสู้กับนายโป้แต่ถูกเพื่อนของภรรยาที่เป็นพนักงานช่างซ่อมอีกจำนวน2คน เข้ามารุมทำร้าย จากนั้นนายโป้ท้าทายตนว่าตนมีเพื่อนเท่าไรพามาให้หมด ซึ่งชายผู้ก่อเหตุทั้ง3คนตนไม่เคยรู้จักมาก่อน หลังจากนี้ได้เดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดกับชายทั้ง3คนแล้ว ที่สถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี เบื้องต้นหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะเร่งสืบสวนติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ